เออ
อย่าทำท่าอะไร เดี๋ยวมันหน้าคือสรพงษ์
แอดดี้เพิ่นว่า
เออ เออ แอดดี้
แอดดี้เพิ่นว่า
ไอ้สรพงษ์ชาเขียวตัวนี้ หน้าคือสรพงษ์ได้นี่
เออ ยิ้มแย้มแจ่มใส
โอ้ย ยิ้ม
เนื้อมีหนังเอิ้นอัน หน้ามีเนื้อกันแน่น่ะเด้
เออ
หน้ามีสี มีศีลเขานะ กำลังดี เดี๋ยวหายแล้ว ตายแล้ว
แล้วก็อาจารย์มาตักข้าวมา
อาจารย์มาตักข้าวกินแน่ หิวข้าวแล้วซั่นบ่ หิวข้าวเที่ยงบ่
ข้าวเที่ยง
เออ ใจเย็น ใจเย็น คุยกันก่อนจึงกิน
เดี๋ยวมื้ออื่นยังกินข้าวเที่ยง
เอ้ย ยิ้มหวานเว้ย
น่า มาแล้ว มาแล้ว ผัวอีดาวพระศุกร์
มาแล้ว มาแล้ว
ของแท้ ของแท้
ของแท้ ของแท้
ผัวอีดาวพระศุกร์มาแล้ว
ปากเงย
ปากเงย
กูฮู้ว่าเป็นผัวดาวพระศุกร์ กูฮู้ว่าเป็นผัวอีดาวพระศุกร์
โอ้ บักผาก
ของแท้ ของแท้
ของแท้
เออ นี่
ย่าง คือจะย่างมาทางหน้าบ่ ยังเห็นส่งบักบอย
เออ ส่งบักบอยก็อยู่บ้านบักบอยเนาะ นี่ชื่อหยังนี่ คุณนายหยัง
เออ คุณนายละเอียดศรี
เย้ เยี่ยมจัง ยังจำชื่อได้อยู่
ชื่อจริง
เออ
ชื่อเล่นเด้ ชื่อหยัง ชื่อเล่น
แอล
นี่เด้ นี่เด้
เออ เสื้อแดง
เสื้อแดงนี่ชื่อหยังนะ
โอ้ย
พ่อไผ พ่อไผ
พ่อบอย
เออ
พ่อบอยชื่อหยัง พ่อบอย
โอ้ย อดิศร
เออ บ่ตายง่ายดอก
นี่ นี่ ชื่อจริงชื่อหยังนี่
อย่าหวัง อย่าหวัง
นี่ยายนี่ชื่อจริงชื่อหยังนี่
ว่าอยู่
เออ
ชื่อว่าอยู่
ชื่อจริงไหมล่ะ ชื่อหยัง
โอ้ย หน้าตาดีเนาะ
ฮะ
เพิ่นเอิ้นแอดดี้เพิ่นน่ะ
แอดดี้
เอ้ย แอดดี้คนสวยเพิ่นว่า
ใจแอดนะ
เออ ยายแอดนี่แหละ เป็นหยัง
ชื่อจริงแล้วชื่อหยังยายแอด จำได้บ่ ชื่อจริงพี่แอดแล้วชื่อหยัง
ฝนตก
เงียบ จำ ชื่อจริง ชื่อเข้าโรงเรียนนั่น ชื่อหยังล่ะ
อ๋อ
เออ
ไอ้อันนั้นบ่
พันนี
ต่อไป
ต่อไปแม่นหยัง
อ๋อ
เอาว่ามา
ศิริรัตน์
โอ้ เยี่ยม
เยี่ยม เยี่ยม
เยี่ยม
เออ
เอาไล่มาเบิ่ง ไล่มาเบิ่ง
ตั้งแต่คนแรกเบิ่ง
คน
ศรีรัตน์พัดสอน อุดมศักดิ์ มังควาน พันต่อ ก้องเกียรติ เรศ ศรีเหลือง
เอ้
โอ้ เยี่ยม
ได้เบิดตั้ง
ชื่อเล่น ชื่อเล่นนำ ชื่อเล่น ชื่อเล่น
ออดแอดอิดอดอง อยู่องแอวไหว
เออ
มาแล้ว
เอาทีแล้ว มาแล้ว อ๋องคนเดิมมาแล้ว
ถ้าวันนี้ยังมีเขา
เขาอยู่
เราคงยืนสู้ดูโลกอย่างทรนงเดียว